นี่นะครับผมทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครของเรานะครับผมนี่เลยนะก็จะรออยู่แล้วนะครับผมตัวละครของเราภายในเกมนะครับผมก็รอเราให้เราได้ไปเล่นอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวภายในเกมนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับเราจะได้เล่นอะไรกับตัวละครบ้างนะครับเราเข้าไปดูกันภายในเกมมันดีกว่าครับไปดูกันเลย
お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมมาติดตามช่องนี้ผมหน่อยนะครับผมก็ติดตามเนาะก็สำหรับช่องนี้นะครับเป็นช่องที่สองของผมเองนะครับผมก็จะเอาไว้ลงงานลงอัปเดตเกมอะไรพวกนี้นะครับยังไงก็จะทำเหมือนคอนเทนต์เหมือนกับช่องหลักผมมาแหละนะครับผมนะแต่เผื่อช่องหลักผมเนี่ยมีปัญหานะครับผมก็จะได้หันมาลงคลิปช่องนี้แทนนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมกดติดตามผมหน่อยนะครับผมลิงก์จะอยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมกันเลยครับไปกันเลย เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีทุกคนก่อนเลยละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนเบาเสียงหรือยังโอเคโอเคครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผมนะเป็นเกมที่ว่าผมไปเจอมานะครับผมแล้วก็อยากเอามาให้ทุกคนได้เล่นกันดูนะครับก็เลยเอองั้นเอามาแจกกันดูดีกว่านะผมไม่รู้ว่าผมเจอเกมอะไรก็อยากเอามาให้ทุกคนได้ดูอ่ะแต่ก็จะเป็นเกมที่ว่าผมลองแล้วก็ถึงมาเล่นได้นะครับโอเคครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูดีกว่านะครับผมนะว่าเป็นเกมอะไรยังไงนะแล้วอันดับแรกนะครับผมพอเราเข้ามาภายในเกมนะครับผมจะมีให้เราสองตัวเลือกเนาะซึ่งน่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าแปลว่าอะไรนะครับแต่ว่าผมจะกดอันแรกนะครับ แล้วกดอันแรกเข้าไปนะเดี๋ยวกดอันแรกก่อนอ้าว เด้งหรือเปล่าไม่เด้งนะเข้ามาแล้ว นี่นะครับเหมือนเป็น story หรือเปล่าอ๋อน่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นการพูดคุยภาษาญี่ปุ่นนะครับก็แนะนำว่าถ้าใครอยากจะเข้าถึงเนื้อเรื่องนะครับผมก็แนะนำว่าให้แปลภาษาไปเรื่อยนะครับผมแปลภาษาไปได้เรื่อยๆเลยนะครับเพื่อเข้าถึงเนื้อเรื่องนะครับเราก็จะได้เข้าใจอรรถรสเหมือนเป็นอารมณ์ภายในเกมมาแหละนะครับผมนะโอเคครับมาแล้วก็มากดพูดคุยดูกันนี้ไปก่อนนะครับผมเป็นเหมือน scene story อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเราก็ดูไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับนี่ ก็ซึ่งถ้าใครนะครับผมไม่ชอบการดู story พวกนี้นะครับผมก็สามารถกดข้ามไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมนะก็จะเป็นการพูดคุยกันแหละเนาะตรงนี้ถ้าเราไม่ได้แปลภาษานะครับผมหรือว่าใครที่ไม่ได้อ่านออกอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็กดไปได้เรื่อยเลยอ่านี่เราเริ่มเข้ามาแล้วนะครับผมพอเราเริ่มเข้ามานะครับผมตรงนี้นะตัวละครของเราก็จะเริ่มถอดนะครับผมนะเปิดนะครับผมไปเรื่อยๆเลยเนาะตรงนี้เขาจะเริ่มถอดออกนะครับผมนะแล้วก็ไปเรื่อยอีกครับผมตรงนี้เราก็ไปเรื่อยกันเลยครับนี่ อันนี้ก็พูดคุยกันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนซีนแล้วทุกคนมา พอเริ่มเปลี่ยนซีนนะครับผมเราก็จะอยู่ที่ฉากนี้กันแล้วนะครับอ่า นี่ตัวละครของเราก็ถือว่าน่ารักอยู่นะทุกคนที่เรียกว่าก็น่ารักอยู่นะ นี่ครับมานี่ก็ตัวละครของเรานะครับเหมือนเขาเล่นกีฬาอะไรหรือเปล่านะตรงนี้น่าจะใช่นะครับ ไม่รู้ว่าผมมั่วนะผมมั่วนะอย่าว่าผมผิดหรืออย่าว่าผมผิดหรือถูกนะผมมั่วเอานะครับ ก็เอาเป็นว่าแนะนำมาแหละนะครับว่าให้แปลภาษาก่อนเล่นนะครับ อันนี้เรากดข้ามไปเรื่อยก่อนเลยนะครับผมนะนี่ก็เป็นการเล่นอยู่นะ นี่อันนี้ก็เรากดอันนี้คืออะไรเนี่ยประตูอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ลองดูก่อน ว่าคืออะไรเนี่ย อ่ะนี่นะครับผมทุกคนครับก็เมื่อเรากดประตูทางด้านล่างเมื่อกี้นะครับผมมันก็จะเป็นการเปลี่ยนฉากไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมตัวนี้ผมก็เปลี่ยนเมื่อกี้ผมกดที่ประตูนะครับผมมันก็จะเป็นการเปลี่ยนออกมานะครับผมเป็นท่านี้นะครับผมเห็นไหมก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับอ่ะตรงนี้นะเราก็สามารถเล่นดูได้นะครับผมนะตรงนี้พอเราดูเสร็จแล้วนะครับผมเราก็สามารถเปลี่ยนด้วยการที่ว่าไปที่ประตูครับทางด้านล่างเลย อ่าเราก็กดมาที่ประตูครับ เรากดมาที่ประตูเลยนะครับผมเห็นไหม อ่าแล้วเราก็รอนะครับผมรอมันเปลี่ยนเนาะตรงนี้นะครับนี่มันก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมพอเรากดมาที่ประตูนะครับ อ่านี่นะครับโอ้โหน่ารักมากเลยทุกคนดูดิ นี่นะโคตรน่ารักเลยทุกคนดู นี่ก็ยังพูดคุยกันอยู่นะครับผมนะยังไม่ได้เล่นอะไรขนาดนั้นนะครับตรงนี้ก็ยังพูดคุยกันอยู่เนาะ นี่นะครับเราก็พูดคุยกันไปก่อนหืมน่ารักจัง อุ้ยน่ารักอะทุกคนทำไมน่ารักได้ขนาดเนี้ยโอ้โห มาครับแล้วก็ต่อกันนะครับผมพออันนี้เหมือนตัดเข้ามาแล้วนะครับโอ้ เข้ามาถึงตัวเกมนะครับทุกคน อ๋อ ตัวเกมก็จะมีให้เล่นเลยนะครับผมมีเมนูต่างๆให้เล่นได้เลยนะครับโอเคแล้วกันนะครับผมก็สำหรับเกมนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ถ้าทุกคนนะครับผมชอบฝากทุกคนเนาะกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับผมวิธีการดาวน์โหลดนะครับทางใต้ล่างคลิปเลยจะมีการสอนด้วยถ้าใครโหลดไปแล้วก็สามารถดาวน์โหลดกันไปเล่นดูกันได้เลยนะครับโอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมน่าจะมีประมาณนี้แหละก่อนจากกันไปฝากทุกคนติดตามมันด้วยนะครับผมนะแล้วก็กดไลค์กันให้กำลังใจด้วยนะครับฝากไปติดตามอีกช่องนึงกันด้วยนะครับโอเคแล้วกันสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ